สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราหายไปนานมากเพราะว่า ขี้เกียจตัดคลิป <laughs> เรากลับมาอีกครั้งนะคะพบกับช่วงหวีดบ่นปนรีวิวนะคะ เราหายไปนานมาก เราก็เลยจะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมเหรอ ก็นะคะ วันนี้ก็ไม่เชิงหวีดบ่นปนรีวิวขนาดนั้น แต่ว่าเราจะมา unbox สิ่งที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ นั่นก็คือ นิยายจ้ะเราเพิ่งซื้อมาก็คือ รัชศกเฉิงฮว่าปีที่ 14 นะคะ ซึ่งเป็นตอนพิเศษที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะ เราก็เพิ่งกดสั่งมา ซึ่งจริงๆก็คือสั่งมาถึงนานแล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เพิ่งได้มาทำคอนเทนต์ เราก็เลยจะมาแกะกันนะคะ ซื้อมา จากเว็บของแจ่มใสโดยตรงนะคะ ซึ่งส่งฟรีด้วย เอ้ยไม่ได้ส่งฟรี ถ้าซื้อไม่ถึง 200 หรือ 300 มันไม่ส่งฟรีก็เสียค่าส่ง 20 บาท แต่ว่าก็คุ้มนะ ก็ส่งถึงไวแล้วก็ได้ปกด้วย ถ้าเราไปซื้อร้านหนังสือทั่วไปเราก็จะไม่ได้ปกใช่ไหมแต่เนี้ยเราได้ แต่มันเบามาก เราจะรีวิว ไม่ใช่เราจะรีวิว เราจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วเราก็จะ หายไปอ่านแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะกลับมารีวิวให้ทุกคนฟัง แต่ว่าดูจากสภาพแล้ว ก็เขาห่อ bubble มาดีมากทุกคน ไม่เสียหายแน่นอน ต่อให้พี่ไปรษณีย์จะย่ำยี หรือว่าอะไร มันก็น่าจะไม่บ้งนะ อุ๊ปส์ นั่นแหละ หลังจากที่ดิฉันทำคลิป รีวิวซีรีส์ไปแล้วนะคะ ดิฉันก็คิดถึงซีรีส์เรื่องรัชศกเป็นอย่างมากนะคะ เราคิดถึงนิยายรัชศกเป็นอย่างมาก แล้วก็เดชะบุญจ้า มันมีตอนพิเศษนะคะ ตอนพิเศษที่แบบเพิ่งปล่อยที่แบบคุณเมิ่งซีสือเพิ่งจะน่าจะเพิ่งเขียนออกมาหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า หนึ่งชั้น คุณพี่ห่อแบบดีมาก ห่อดีจริงๆ อ่ะละค่ะ มันบางมาก มันแบบ ราคา 129 บาทนะคะ แต่ว่าเราซื้อราคาสมาชิกก็ลดลง แต่ว่าบวกค่าส่งเข้าไป 20 ก็ 130 ประมาณนี้แหละ แล้วก็ได้ปกหนังสือมาพร้อมกับที่คั่น แล้วก็อะไรเนี่ย read and share hashtag อ๋อ ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้อะไรเงี้ยเขาก็จะให้รางวัลนะคะ โอเค แต่ว่านิยาย มาแล้วค่ะ ซึ่งมันเล่มบางมากทุกคน แต่ก็แอบงอนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร เอากรรไกรมาไม่ได้ใช้ ฉีกมือทั้งหมด ลาก่อน กรรไกรยากแก่เย็นใช้กรรไกรก็ได้ ปึ๊บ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 โอ๊ยกรรไกรก็ไม่คม นี่นะคะ มันเล่มบางมากอะนึกว่าจะหนากว่านี้ซะอีก but it's okay นะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเล่มบางมากนะคะ แค่นี้เอง อ่านไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะจบ ดีไม่ดีอาจจะได้ทำคลิปต่อเลย ทีแรกนึกว่าจะแบบอ่านวันนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอก แป๊บเดียว หน้าปกสวยมากนะคะ สวยมาก เป็นโทนสีฟ้าขาว โทนสีน้ำเงินผัวๆเหมาะกับพี่สุยโจนะคะ แล้วก็สีขาวใสบริสุทธิ์เหมาะกับน้องถังฟั่นนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องต่อจากช่วงไหนยังไงนะคะ แต่ว่าก็ น่าจะสนุกแหละ นั่นแหละค่ะ มันก็เล่มบางเท่านี้แล้วก็ราคาประมาณแค่129 บาทเท่านั้น ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนนิยายก็อย่าลืมไปซื้อนะคะ เล่ม1ถึงเล่ม7เลยในเว็บของแจ่มใส มีครบนะคะ ซื้อแล้วแถมปกด้วย แล้วก็ซื้อเล่มพิเศษต่อได้เลย หลังจากคุณก็ไปดูซีรีส์ต่อได้ค่ะ มีทั้งหมด กี่ตอนวะ ลืม ทุกคนก็ไปดูคลิปรีวิว ตอนของดิฉันได้ ฉันก็ขายสิคะ นั่นแหละค่ะ ก็สามารถไปดูซีรีส์ต่อกันได้ แล้วก็มาอ่านนิยายตอนพิเศษได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะขอตัวไปอ่านนิยายเล่มเล็กๆตรงนี้ก่อนแล้วจะกลับมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ
2,000 years later.
ปิ้ง เย่เราอ่านจบแล้วค่ะ จริงๆก็คืออ่านจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็คือใช้เวลาแค่ประมาณ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็นอกจากที่รีวิวเรื่องหนังสือไปว่าก็คือเราลืมพูดว่ามันยังได้ที่ค่าหนังสือและโปสการ์ดด้วยนะคะ อย่างละใบก็คือลายเดียวกับหน้าปกนั่นแหละ ซึ่งเราชอบหน้าปกมากเลย ทุกคนดูเห็นรายละเอียดใกล้ๆไหมคะ มันแบบสวยมากเลยเนาะ แบบว่างานวาดเขาดีดี แล้วก็ เล่มนี้ยังแปลคนที่แปลคือเซียงเซียงนะคะ ซึ่งเราก็จะคุ้นนำ เขาใช้ว่านามปากกาหรือเปล่านามปากกาเขาอยู่นะคะ เพราะเขาก็เป็นคนแปลรัชศกเล่มก่อนหน้านั้นครึ่งนึงอะไรเงี้ย เขาก็ยังแปลดีเหมือนเดิม ภาษาสวยนะคะ แล้วก็คอนเทนต์นี้จะมีการ spoil นะคะ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ไม่เยอะไม่เยอะ เพราะว่าเนื้อหาในเล่มนี้ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็เนื้อหาก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร คดีก็แบบสั้นๆไม่ยาวมาก เพราะว่าเล่มมันก็แบนแค่นี้ ถ้าทำให้มันซับซ้อนมันก็จะแบบว่ามันจะเว่นเวอร์เนาะ แล้วก็เขาก็ยังแปลสละสลวยเหมือนเดิมนะคะ อ่านได้ แบบไม่มีติดขัดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชอบนะ แล้วก็ พูดเรื่องอะไรอีกดีใช่ ก็คือพูดรีวิวสิ ก็ต้องรีวิวสิ มันจะแบ่งเป็นสอง part นะคะ ช่วง part แรกจะเป็นช่วงที่ถังฟั่นก่อนที่จะได้แบบว่าไปเริ่มต้นเรื่องราวในเล่มที่1ก็คือเป็นช่วงแบบ เป็นหนุ่มน้อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นหนุ่มน้อยแบบไปเจอคดีเป็นขุนนางมือใหม่อะไรอย่างงี้ ไปเจอคดีอะไรบางอย่างที่แบบไม่มีใครไขได้อะไรเงี้ย พอได้ไปไขปุ๊บก็เลยแบบว่าเป็นชื่อเสียงนั่นขึ้นมา แล้วผลแบบพี่สุยโจบังเอิญว่าแบบไปทำงานก็เลยได้ยินแบบว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นการแบบเฮ้ยนี่เป็นคดีแรกที่แบบสุยโจได้รู้ว่าสุยโจแบบเขาเรียกว่าไงดี จะไปรู้ได้ไงว่าคนที่แบบตัวเองได้ยินผ่านหูจะกลายเป็นเนื้อคู่ตัวเองในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> กูนี่ก็ขี้ชิปเนาะมาก แล้วก็ส่วนครึ่งหลังนะคะ จะเป็นช่วงหลังเล่ม7นะคะ ก็คือเป็นตอนที่ถังฟั่นได้แบบว่าเป็นมหาเสนาบดีแล้วอะไรเงี้ย เป็นถังเก๋อเหล่า แล้วก็ เขาแล้วแบบว่าพอเป็นแบบว่าขุนนางใหญ่โตแล้วก็จะไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านกลับช่องไปบ้านเกิดใช่ไหมคะผลปังก็เลยว่าได้มีโอกาสได้ไป กลับบ้านเกิดเพื่อไปไหว้บรรพบุรุษนะคะพอไปไหว้บรรพบุรุษปุ๊บผลปรากฏว่าครอบครัวของถังฟั่นที่เหลือที่ไม่ใช่เป็นครอบครัวที่แบบสกุลถังที่แบบว่า แบบญาติห่างๆก็รู้สึกว่า แบบไม่อยากต้อนรับนู่นนั่นแล้วก็แบบว่าไม่อยากเคารพไม่อยากให้มาเคารพศพอะไรเงี้ยแบบมีปัญหากับเรื่องสุสานอะไรเงี้ย สุดท้ายก็คือถังฟั่นก็เลยแบบว่า ปล่อยชิวๆไปแล้วจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนี้แล้วก็ผลปรากฏว่าอยู่ดีๆก็เลยมีคดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยต้องไขคดีพอไขคดีปุ๊บแล้วแบบ ก็เลยแบบเกิดเรื่องราวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งคดีมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่พูดไปนะคะมันก็เล่มบางๆมันก็ซับซ้อนมากไม่ได้โมเมนต์สุยถังมันก็ไม่ได้เยอะอะไร <laughs> ก็ตามสไตล์คุณเมิ่งซีสือหรือเปล่าเราอ่านตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม7เราก็คงรู้แล้วว่า โมเมนต์มันน้อย พี่สุยโจก็ยังเป็นพระเอกค่าตัวแพงนะคะก็คือคุณพี่ค่าตัวแพงมากแบบมาน้อยมากแต่ว่ามาทีก็คือแบบมาชื่นชมแฟนให้เราดูเป็นคนอวดแฟนเป็นคนแบบว่าหลงแฟนเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งนะคะ คุณพี่จะไม่เลิกรักแฟนเลยเหรอคะไม่เป็นไปไม่ได้ไม่ต้องเลิกค่ะหนูพี่ชิปพี่รักต่อไปได้เลยก็ คือพี่เขาแบบเป็นสไตล์แบบเห็นแฟนแบบว่าทำงานหนักอะไรเงี้ยก็แบบโอ๊ยเห็นเจ้าเหนื่อยข้าก็เหนื่อยแต่พอเห็นเจ้ามีความสุขข้าก็ยิ้มอะไรเงี้ยในขณะที่น้องถังฟันก็คือแบบ ผู้ที่รู้ใจข้าก็คือกวงชวนกูก็แบบ เราจะยังต้องชิปอะไรต่อไปเราไม่ต้องชิปแล้วมั้งจุดนี้ก็นั่นแหละค่ะเขาก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าโมเมนต์มันก็น้อยมากแต่ว่าก็อ่านแล้วก็เพื่อแบบว่า ให้หายคิดถึงสุยถังอ่ะให้หายคิดถึงรัชศกเฉิงฮว่าปีที่14นะคะ ก็ นั่นแหละเนาะมันก็เล่มสั้นๆหลังจากที่พวกเราอ่านเล่ม1ถึงเล่ม7แล้วดูซีรีส์แล้วเราก็คงจะรู้สึกคิดถึงคู่นี้มากดังนั้นแบบการที่มีตอนพิเศษฉบับนี้ออกมาก็คงจะเป็นเรื่องที่ ดี ก็อยากให้ทุกคนไปซื้อมาอ่านกันนะคะมันก็ไม่แพงมากก็แค่เล่มละ120 130ประมาณนั้นก็ไปซื้อมาอ่านกันได้หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยอ่านนิยายเล่มนี้นะคะก็ต้องไปอ่านค่ะเพราะว่ามันเป็นนิยายขึ้นหิ้งจริงๆคือ7เล่มเนี่ยเราไม่สามารถสาธยายความรักนิยายเล่มนี้ออกมาให้ทุกคนฟังได้เพราะมันแบบเกินสุดจะพรรณนานะคะแล้วเราก็ไปดูซีรีส์กันต่อได้นะคะซึ่งนำแสดงโดยฟู่เมิ่งป๋อและ เฉินกวนหงและ หลิวเย่าหยวนนะคะซึ่ง3คนนี้ปังมากทุกคนดิฉันกรี๊ดแบบสติแตกในคลิป ที่ดิฉัน พูดถึงเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปเลยนะคะก็สามารถไปกดดูกันได้นะคะ ดูได้ทั้ง iQIYI และแอปพลิเคชัน ลิ้นพันแอปพลิเคชัน True ID นะคะแล้วตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันเอาออกจาก ตารางฉายของ True Asian Series HD หรือยังก็ไม่แน่ใจแต่สามารถไปดูที่ True ID ได้ค่ะมีพากย์ไทยแล้วก็ ใน iQIYI ก็คือดูได้จนถึงตอนจบแล้ว ฝากติดตามนักแสดงฝากติดตามซีรีส์ใครที่ยังไม่เคยอ่านนิยายก็ไปอ่านนิยายนะคะ มันก็นั่นแหละไปซื้อมือหนึ่งมือสองอะไรก็ได้ในเว็บแจ่มใสไปซื้อไปซื้อไปซื้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช anel ของดิฉันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย